ข้าวโพดหวานจ้า ฝักใหญ่ๆ เม็ดแน่นๆเลย สวยมากๆเลยค่ะทุกคน แบบนี้นะคะ เมื่อก่อน 3 ฝัก 20 เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ข้าวของมันแพงขึ้นแบบนี้ฝักละ 20 นะคะทุกคน แบบที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ นี่วันนี้เราจะต้มข้าวโพด ชอบกินมากนะคะข้าวโพดเหลือง แต่ว่าข้าวโพดข้าวเหนียวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นี่หนู นี่ยังไม่แก่นะคะทุกคนกำลังพอดีกินเลย จะเอาไปทำของหวานจะกินแบบต้ม แคะกินหรือว่าเอาไปทำตำข้าวโพดตำแบบตำไทยก็ได้นะคะทุกคน
ข้าวโพดเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวอีก 15 นาทีค่ะ ก็สุกแล้วก็กินได้แล้วนะคะ